พลสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำลังสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉนคือกำลังคือปัญญาหนึ่งกำลังคือความเพียรหนึ่งกำลังคือการงานอันไม่มีโทษหนึ่งกำลังคือการสงเคราะห์หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็กำลังคือปัญญาเป็นไฉน
ธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับว่าเป็นกุศล ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศลนับว่าเป็นอกุศลธรรมเหล่าใดมีโทษ นับว่ามีโทษ ธรรมเหล่าใดไม่มีโทษนับว่าไม่มีโทษธรรมเหล่าใด นับว่าเป็นธรรมดำธรรมเหล่าใดขาวนับว่าเป็นธรรมขาว ธรรมเหล่าใดไม่ควรเสพธรรมเหล่าใด นับว่าไม่ควรเสพธรรมเหล่าใดควรเสพนับว่าควรเสพ ธรรมเหล่าใดไม่สามารถทำความเป็นอริยะ นับว่าไม่สามารถทำความเป็นอริยะธรรมเหล่าใดสามารถทำความเป็นอริยะ นับว่าทำความสามารถเป็นอริยะ ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันบุคคลเห็นแจ้งประพฤติได้ ด้วยปัญญานี้เรียกว่ากำลังคือปัญญา คือมีปัญญาแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพไม่ควรเสพ อะไรเป็นธรรมดำธรรมขาว อะไรเป็นธรรมของอริยะอันไหนไม่ใช่ของอริยะ อันนี้เป็นกำลังปัญญา ดังนั้น คนที่แยกแยะไม่ออกแยกแยะไม่เป็นก็แสดงว่ากำลังคือปัญญาเขาอ่อน ภิกขุทั้งหลายก็กำลังคือความเพียรเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นอกุศล นับว่าเป็นอกุศลธรรมเหล่าใดมีโทษนับว่ามีโทษ ธรรมเหล่าใดดำนับว่าดำธรรมเหล่าใด ไม่ควรเสพ นับว่าไม่ควรเสพธรรมเหล่าใดไม่สามารถทำความเป็นอริยะ นับว่าไม่สามารถทำความเป็นอริยะ บุคคลยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อละธรรมเหล่านั้น ธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับว่าเป็นกุศลธรรมเหล่าใดไม่มีโทษนับว่าไม่มีโทษธรรมเหล่าใดขาวนับว่าขาวธรรมเหล่าใดควรเสพนับว่าควรเสพ ธรรมเหล่าใดสามารถทำความเป็นอริยะนับว่าสามารถทำความเป็นอริยะบุคคลนั้นย่อมยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อได้ธรรมะเหล่านั้น นี้เรียกว่ากำลังคือความเพียร อย่างเมื่อสักครู่นี้ถ้าเรา นั่งสมาธิแล้วเราก็ปรารภความเพียร เพื่อที่จะละอกุศล คือ ความคิดความนึกทั้งหลายคิดขึ้นมาปรุงขึ้นมา ต้องไม่มีคำพูดอะไรเพราะทุกคำพูดในใจเป็นภพหมด เรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลาก็ทิ้งมันละมันมีความเพียรที่จะละที่จะทิ้ง อันนี้เรียกว่าเขามีปัญญาด้วยแล้วก็มีกำลังความเพียรด้วย นะปัญญาเมื่อกี้แยกแยะอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลละ อันนี้ความเพียรที่จะสร้างกุศลขึ้นมาที่จะละอกุศลไป และสร้างกุศลคืออะไรการอยู่กับลมหายใจสติปัฏฐานสี่เป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ก็กลับมาอยู่กับลมหายใจรู้สึกลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออก ทำเราได้ควรเสพ นะทำเราได้ทำให้เป็นอริยะ นะ ความเพียรเข้ามาเพียรในธรรมะที่ควรเสพธรรมะที่ยังความเป็นอริยะขึ้นมา อันนี้เป็นกำลังความเพียร ภิกขุทั้งหลายก็กำลังการงานอันไม่มีโทษเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันหาโทษมิได้ นี้เรียกว่ากำลังคือการงานอันไม่มีโทษ ดังนั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะในสิ่งที่เรากระทำทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย อันหาโทษไม่ได้เนี่ย นะ ใครทำได้อยู่ต่อเนื่องตลอดเวลาก็เรียกว่าเป็น กำลังคือการงานอันไม่มีโทษ ภิกขุทั้งหลายกำลังคือการสงเคราะห์เป็นไฉน การสงเคราะห์สี่ประการ สี่ประการคือทานหนึ่ง เปยวัชชะหนึ่งอัตถจริยาหนึ่งสมานตตาหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย บาลีใช้คำว่าทานานังยะทิทัง ธรรมทานัง เอตทัคคัง อันนี้จะอยู่ในเล่มที่23หน้า377ข้อที่209 ธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย การแสดงธรรมะบ่อยๆแก่บุคคลผู้ต้องการผู้เงี่ยโสตลงสดับนี้เลิศกว่าการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก โยมจะพูดถ้อยคำอันเป็นที่รักขนาดไหนก็ตาม นะ การพูดธรรมะนั้นมีประโยชน์กว่า นะ การชักชวนคนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศรัทธาสัมปทา ชักชวนผู้ทุศีลให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศีลสัมปทา ชักชวนผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในจาคะสัมปทา ชักชวนผู้มีปัญญาสามให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทา นี้ เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย การที่เราจะประพฤติประโยชน์เราจะประพฤติยังไง หลายๆคนก็ประพฤติประโยชน์กันไป นะในปัจจุบันนี้เราเห็นคนประพฤติประโยชน์มากมาย นะ แต่ก็ยังเป็น กิจที่ยังไม่ ถึงซึ่งความเป็นอริยะ ดังนั้นการประพฤติประโยชน์เพื่อถึงซึ่งความเป็นอริยะก็คือการได้มามีศรัทธา ศีล นะจาคะแล้วก็ปัญญา นี่แค่สี่ข้อพระองค์ก็ ตรัสว่าเลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย อันนี้เราก็เห็นว่าจะไปตรงกับการที่ บุตร นะพึงตอบแทนต่อมารดาบิดานะด้วยธรรมสี่ประการตรงนี้ ก็คือชักชวนมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา นะให้ท่านมีศีลสัมปทาให้ท่านมีจาคะให้ท่านมีปัญญา ชักชวนท่านแนะนำท่าน นะโน้มน้าวดึงท่านให้มามีธรรมะสี่ประการนี้ ท่านก็กำลังได้ความเป็นอริยะขึ้นมา โสดาบันมีตนเสมอกับโสดาบันสกทาคามีมีตนเสมอกับสกทาคามี อนาคามีมีตนเสมอกับอนาคามีอรหันต์มีตนเสมอกับอรหันต์ นี้เลิศกว่าความมีตนเสมอทั้งหลาย นี้เรียกว่ากำลังคือการสงเคราะห์ภิกขุทั้งหลายกำลังสี่ประการนี้แล ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยกำลังสี่ประการนี้แลย่อมก้าวล่วงภัย ห้าประการ ภัยห้าประการเป็นไฉน อาชีวิตภัยหนึ่ง อสิโลกภัยหนึ่ง ปริสารัชภัยหนึ่ง มรณะภัยหนึ่งทุคติภัยหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราไม่กลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิตไฉนเราจักกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิตเล่า เรามีกำลังสี่ประการคือ กำลังปัญญากำลังความเพียรกำลังการงานอันไม่มีโทษกำลังการสงเคราะห์ คนมีปัญญาทรามแลจึงกลัวภัย อันเนื่องด้วยชีวิตคนเกียจคร้านจึงกลัวภัยอันเนื่องด้วยชีวิต คือกลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิตเพราะการงานทางกายทางวาจาและทางใจที่มีโทษ คนที่ไม่สงเคราะห์ใครก็กลัวต่อภัยอันเนื่องด้วยชีวิต เราไม่กลัวต่อภัยคือการติเตียน เราไม่กลัวต่อภัยคือการสะทกสะท้านในบริษัท เราไม่กลัวต่อภัยคือความตายเราไม่กลัวต่อภัยคือทุคติ ไฉนเราจะกลัวต่อภัยคือทุคติเล่าเพราะเรามีกำลังสี่ประการ คือกำลังปัญญากำลังความเพียรกำลังการงานอันไม่มีโทษกำลังการสงเคราะห์ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยกำลังสี่ประการนี้แลย่อมก้าวล่วงภัยห้าประการนี้ คนในสมัยก่อนนั้นเมื่อ เขาออกบวชแล้วเนี่ยผู้ปกครองบ้านเมืองก็จะ ยกเว้น ทุกอย่างให้หมด นะ